โดยพี่น้อง เอาอ้วน ย่างไปคันนั้นเด้อลูก
ทางนะ
เอา
สบายดีป้าลุง
ไป นี่ อันนี้ แชร์หน้าจอนำเด้อ คันมันบ่แจ้งแล้วเด้อ คันมันมัวเด้อ
โดย
ไป ย่าง ว้าว
สบายดีป้าลุง ตอนนี้เฮากำลังไปเบิ่งเจ้าดำนา
พี่ มันจั่งบ่หลุด
ตอนนี้ได้ 10 ไฮ่ 11 ไฮ่ทางนี้ อากาศเย็น อากาศเย็นมากๆ เบิ่งแน่เขา
เด้อ เว้านำแน่
ตอนนี้กำลังลงไปเบิ่ง
จับดีๆ อย่าให้มันหมุนหน้าหมุนหลัง โอ้ย หวาดเสียวเด้
ตอนนี้กำลังลงไปเบิ่งเขาเจ้าดำนา ไปเบิ่งแม่เอื้อยดำนา
ถอดเกิบลูกคะแนนอะไร ย่างนุ่มตีน จับดี ยกขึ้นไว้รถกล้องนะ แล้วก็แนมทางเข้าไป จับดีเด้อกล้องเด้อ
อันนี้คือดำนา รถไถก็พอรถไถ มาเบิ่งแม่เอื้อยดำนา แม่เอื้อยอยู่พุ้น พุ้นแม่เอื้อย
ไป ดีๆ เด้อ ไป
ตอนนี้กำลังแล้ว ทางไหนยัง ยังไปจ้ะ
ใจเลย ใจเขาจะหายเว้ยเลย
ย้อนบ่ใจแล้วจะตั้งชื่อใจ
แม่
เอ้
เอื้อยกำลังดำยังบ่ฮอด
โอ้ยมันด่าหัวลงมาอีกก็ลบลงมาอีกนะ
นี่
ย้อนบ่ใจแล้วจะตั้งชื่อใจนั่น
เออ
ฮู้แล้วนี่
ด่าป๊บเลย เดี๋ยวนี้ ก็ยังจมใหม่เขาได้ยินเลย
ลมก็เย็นเย็นปะลุง
สลี่จมบะไอ้ดิพี่น้องเออ
นั่นแหละบ่ใจนะคันใจละจมให้ช่วยพังโลด
ดำนาหลายๆ
เขาด่าหัวอีกเว้ยหนาหอยนะ น่าจะมาคุดแก้หน้ากับมันแล้วแล้วต้อง
เบิ่งแต่ไทหน้านะมันก็ยังออกใจใจใจเอาลูก
แค่ไทยหน้ายังมาเอาลูกเพราะ
13 คน
ใจใจใจ
มาดำนา
มาได้แต่บ่ห้องไปใส่นะแม่มันบ่ให้เอา
13 คน
นี่ก็ซุยเสียงดังอยู่แล้วพอดีแหละ แม่จักลูกมันก็บ่ให้บาย
บ่ของมันอยากไป
มันคิดอยู่ปัดปัด
เออของมันใหญ่มันก็แห้ง
อันนี้ก็คือดำนา
มันก็พืช มันก็ปืดปัดได้
ผัวนี่บ่จักทางสิไปแล้วนะคันซุย
อันนี้อันนี้ว่าบ่ถือสูตรบ่ได้ไปไหน
ก็ยังหลาย
ว่าบ่ถือสูตรบ่ไปแล้ว
คือว่าสูงตัวเองแท้มันคือว่าสูงตัวเอง แล้วมันลงให้หน้าอยู่ค่ะ
เบิ่งนะปะลุง
ลงมา
เขาก็งามงาม
ว่าบ่ถือสูตรบ่ไป
ยืนก่อนนะ
หน้า
เงี้ยมา ยืนก่อน เฮ้ย
เขาก็งามงามปะลุง เขาก็เริ่มยาวเลยให้นะ
บอกไก่มา
ได้11ไร่
มันไปหนับตอนอะไรวะ ได้11หาย แม่จะบอกจะหนับมา
1 2 3 4 5 6 7 8
โอ้เหมือนบืนลงโลก
9 9 10 11ไร่ตัวนี้
บืนลงอย่างแล้วไห้
บ่ได้แล้วมันจังห้องบ่เช้าอีก มันห้องว่าพอมันเอาไปคนเอามันขึ้นได้
ท่านเลย ของเล่นนี่ท่านบ่ซื้อให้บ่ได้อันนี้เลยยอม
อันนี้ก็คือ
เอาจนได้ให้
ดำเริ่มแล้วไร่นี่ค่ะ
เอาขึ้นรถก็ยังให้ได้เดี๋ยวนี้น่ะ
ซุ่มไร่ถึงแล้วเลย ซุ่มไร่นี่ยัง นี่กำลังแล้ว
นี่อัน หาทุกคนเอาไปอันที่มันเบิด
เพิ่นว่าเป็นแหน่แล้วคือ
บ่
ยังบ่เป็นอยู่
แค่ตอนนั้นสอนความ สอนบาทหนึงก็ชื่อเลยนะ เอานะ
กำลังดำใกล้เข้าใกล้เขา
นับเองฮอดได้น่ะ ฮอดเอง
มันพา
13 คน
มันเว้าได้
เพลงอ่ะ มันว่าอัน
มันพามันเว้า
พวก A B C D เนี่ยก็ได้
14
มัน
พวกกอไก่ขอไข่ได้เลย
โอ้ย ลูกเอื้อยนะรับพอก็บ่ได้ให้พ่อ
หนึ่ง หนึ่งสอง
สอนให้ตัวหนึ่ง
แม่มัน
สาม
มันชื่อโลดได้
อะไรเว้ามันเว้ามันจนบ่หยุดเลยจนปวดหัว
สี่ ห้าหก เจ็ด
เว้ามารับหลาย
แปดเก้า 10
บ้านน่ะอีพอว่าจะเอาเขียนมาต่อยปากแต่บ่ต่อยมันก็ได้มันเว้าบ่หยุดเลย
11 12
คือกันแล้วนี่ก็ได้
หนึ่ง สอง สาม
บ่แม่นว่าสิมันอันนั้นไหนมันน่ะว่ามันเว้าอยู่มันน่ะเว้าไป
สี่ห้า หกเจ็ด แปดเก้า
แต่มันเว้าแล้วจนมันบ่หยุดจนแม่รำคาญ
10 11 12
แท้มันก็เว่าเป็นอยู่
12 คน
เป็น
น้องอดำ
ร้องเพลงก็ร้อง
12 คน
ร้องไปตามเพลงที่ว่าคันเบิ่งการ์ตูน
13 12 4
บ่ได้อันนี่ได้ใจอันเด็ก
3
มันบอกจักเอปีนี่
น้อยเว้าไปภาษา
ไปบ่จักโอ้มาก
อันนี้ก็คือ
โทรศัพท์เลยนะกะใจ
มันก็ยังลุก
แม่น
นี่
แล้วให้นี่ก็ลงให้นี่กับให้นั้น
เฮ็ด ไปนำโทรศัพท์เลยจน3 ปี 4 ปี
อันนี้ก็สิประมาณเดียวกันนั่นแหละ
เออ
อันนี้ก็คือ
น้องไอ้ดำ
ดำเริ่มไกลพังนะบ่ค่อยร้ายปานใด
จักสมองมันเป็นหยัง
นี่แต่พังนี่คือเริ่มแล้ว
อัน
ดำให้นี่แล้วก็ลงให้นี่ก็ไปนะ
มันห้องไอ้ดำเนี่ยมันสิห้องป้าดำบ่นะไอ้ดำมันห้องจะละป้าขาวเนาะลูกข่อยนะป้าขาว
นี่
ป้าขาว
กำลังแล้ว
ไปได้มามันบ่ได้เอิ้นป้าดำเด้อ
ให้นี่กำลังแล้ว
ลุงว่า ปลาขาวเด้อ ลุงว่าปลาขาว
เออมันเอิ้นป้าขาว
มันเลยจื้อเลยมันทองปลาขาวเลย
มันบ่ได้เอิ้นป้าดำเด้อ
กำลังแล้วนี่
น้องแบบว่าเด็กน้อยมันก็เว้าแต่มัน
จน แม่เอามาอยู่นำ
อันน่ะแม่เอื้อย
แม่เอาไปอยู่นำแม่ขายเครื่องอยู่สองเด้
แม่เอื้อย แม่เอื้อยอยู่พังพุ่น
ไปอันรับจ้างขายเครื่องเขาได้ละแม่นะเอาไปนำมีแต่เบิ้งแต่โทรศัพท์เด้แต่ละมื้อนะ
แม่ต่ออยู่พังนี้ คนละพัง
อืมอืมอืม
บ่แล้วเลยพอเพื่ออันโง่มาเลยลูกใหญ่เลยเว้าภาษาอยู่ในโทรศัพท์น่ะ บ่ได้เว้าเลยเว้าภาษาเฮาบ่ฮู้เรื่อง
บ่น้ำผูน้ำข้นบ่ตอบรับก็ผูน้ำข้น
เฮาเว้านำก็บ่ฮู้เรื่องอีกได้
เออ
เฮาเว้านำก็บ่ฮู้เรื่องอีก
บ่ายโมงบ่
นี่นะมันสิเป็นลักษณะนั้นแหละร้อยนี่
เออ
อันนี้ก็เว้าแล้วรู้เรื่องนะเจ้าว่าข้อยบ่พังเจ้า
สบายดีพี่น้อง มาพังพื้นเด้อพี่น้องเด้อ
บ่สนใจเจ้าอีกนะ
อัน พยายามเว้าพยายามเว้าอันนั้น
มาดำหน้าสมัคคีเด้อพี่น้องเอ้ย
จะไปได้พามันห้องไก่
คึมๆได้นี่อากาศดีปะโทนี่
ห้องไก่บ่งูบ่
นี่ มันยังเหี่ยว
อันว่าบ่มันอันนั้นมันสอนความ
อ้าวคือเว้าก่อน
ได้อยู่ได้
คือบ่เว้าเลยบัด
อากาศดีดิ
แต่ว่าเพิ่นบ่ค่อยอยากมีไผอันนั้นปานใดแล้วมัน
อากาศดี พี่น้อง อากาศดีได้มือได้ดำนา
ลมเย็นแฮง
คันร้อนนี่เนาะคือสิ
ไปแล้วก็เฮิงเลย
เออ เอามาไม่ยายมาก้าในมือจ้ะ
คือสิอีกระบบหนึ่งคันร้อน
เออ
โอ้ยอีกระเบิด
ให้นี่แล้วกับให้นั่น
จังฮ้อนบ่ฮ้อนน้ำก็จนบ่มาให้กินเนาะ
กับให้นี่ ให้นี่แล้ว
น้ำน้ำจนได้ถามเอา
ให้นะกระดำกาเลย
จะไปลงบ่
จนได้ถามน้ำ
ลมเย็นเย็นปีนี้
ยังทำได้
มือฝนตกลมเย็นเสย
มันลูกยางลงมาให้หน้าพอป้าหางไทยอุ้มขึ้น
มื้อนี้ ตกแฮงอยู่
บัดแล้วมาบ่เห็นกระติกน้ำแล้วบ่ป้าเขาทางไทยหาน้ำมาให้กิน ยังวะ
มันโพดแม่บอก
ยังวะ
มันบ่พอดี
นี่เนาะ
โอ้ก็เห็นเขาเอิ้นซื่อๆแล้วเขาบ่เอิ้น
เรากำลัง เบิ่งอันนี้
เขาบ่เอิ้นห่วย
มาลงไปตอนดัดใจ
ดำนา
ลงว่างั้นเด้
หลายเฮาบ่เห็นหยังซะบ่เห็นลูกเฮาหลานเฮา
ลง
กำลังสิแล้วให้นี่
หน้าให้ผูก
โอ้ย
กำลังสิแล้ว
วิทย์ข้าวเดียวที่เจ้าก็มา
บ่มาแล้ว
เริ่มไกลขึ้นไกลขึ้นเลย
มาพอแห้งให้เราอุ้มนะคะนะ
เอามาแล้วคือบ่เห็นจ้ะ
ฮอดให้นั่น
เออเห็นอยู่แต่ทำอิฐมันมาพอนอยู่
อะไร
ให้นี่ยังทันแล้ว
มารับ มันลงมาบักใจพี่ติ
เออมาเลยเนาะ
เออมันก็เล่น
นี่มันลงมาฮอด
ลงมาไปยินตุ้ยเออ
ลงไปแม่มันว่าอยากลงไปมันลงโลดเด็กเฮาแต่ยังน้อยบ่เห็นว่ามันแหละหั่น
พวกง่วงสิออกมาเอ้ยถึกเพิ่นล่ะ เห็นอยู่ตอนมันมาพอนมานั่นมันม่วน
มันลงโลด
กำลังสิแล้ว
เฮาแต่น้อยบ่เห็นเป็นหยังมันว่ะ
นี่
มันยังลงที่ตุ
บรรยากาศเย็นๆ
ก้านี่
บอกกับใคร
มันเนื้อกับ มันเนื้อกับประกาศพ้นแล้ว
บรรยากาศเย็นๆปะลุง
เรือตอนนี้นะบ่เรือ
ปะลุงมาดำนาซอยกันเด้อ
เรือตอน
แล้วให้นี่ก็ไป ให้นั่นร้องไห้นี่
ว่ามันเรือพุ่นโอ้ประกาศรีแล้วบ่ไผบ่เอากับงัวในคอกหลายอยู่
บรรยากาศดีดี
น้องเมทาพ่นเพิ่นเด้ห่วยอยู่ห่วยผู้ขึ้น
โอ้ยมันทำพ่นก็ว่าว่าซั่น
ทั้งห่วยผู้
โอ้ยตะเคียวหันย่านก้าบ่พ่อหน้า
เออ
คันเรือหันเจ้าโทรหาเราไปคนแรกโลด
หามันเรือหรอกนะ ใจเอ้ย
เนี่ยเออเว้าเลยนะเลยกล้า
บ่ฮู้
อันนี้ก็
ได้นะกล้าดำหน้าตรงนี้นะ
บ่เห็นเปลือง
ตะเคียวแล้วแห่งเบิกหน้าให้ใหญ่
ดำนา
เออกล้ามัดเอาลง
ทางนี้เอารถทางนี้เอารถไถใหญ่
ตาเดียวยังบ่เบิด
อันนั้นคือแม่เอื้อยแม่เอื้อย
มาทางนั้นเพิ่นเบิกหน้าขาย ช่วยว่าคันนี้หันไปจ้างเขา
มันเรือก็เป็นบัดสุดท้ายก็ใช้คนกาว่า
ไปอันให้เขาอันยาแม่ว่าซั่น
ปะลุงมาดำนาใส่กัน
มันเรือ
เจ้าเพิ่นบ่จักบ่ว่าสิเอา
เด้อ
สิไปแรมหน้าเมทาพ่นนะ
รถใหญ่มาเจ้าเพิ่นเบิกเฮ็ดหยังว่าซั่น
แล้วนี่ไปอยู่
ช่วยหายหัวอยู่
ของเพิ่นได้เป็นคนบอกเอาขึ้นมาขึ้นมาล่ะ
มันเอาขึ้นมาเพราะว่ามาเบิกหน้าให้ใหญ่ถามว่า
หายหัวจำเนี่ย
ช่วยหายหัวเพิ่น
ปะลุง
เอาขึ้นมาว่าเพิ่นบ่เบิกมาให้ใหญ่แหละ
ดำนากำลังสิแล้วเนี่ย
เออมาเพราะว่ารถไถงมๆอยู่
ให้นะยังทะละเอาเขาลง ให้นะ ให้ข้างๆกับให้นี่ ส่วนให้นี่นะแล้วเลย เขางามงามบ่
สิเฮ็ดเบิดให้ได้
เออ
เฮ็ดให้ใหญ่
คนรับจ้าง12คน
เจ้าบ่เบิกตัวยาเจ้าลง
รับจ้าง
เบิกอันนั้นแหละเพิ่นนั่นนั่น
ดำนา
ตะลุมยังแต่แถวมื้อนี่น่ะเที่ยงก็เห็นมันหายเดียวเลยแหละ
คนหลายหลาย
จะเสียไปหาเดียวเลย มานเข้ามาหน้า
อันนั้นเจ้าอย่าไปไถลงเลิกใหญ่เลย
โอ้ย
เพราะ
เออเฮ็ดเทยเอาเฮ็ดคัน
ขั้นใหญ่นะมีแต่ต่ำๆเป็นเที่ยงไป
คันมันก็เฮ็ดคันต่ำๆ
11 นาที
บ่ต้องเฮ็ดคันใหญ่
คันเปๆเนาะเห็นคันเปๆน่ะ
ฮะ
เออ
เตือนมัน
ให้
เออ
กำลังสิแล้วกด
บ่ต้องไปเฮ็ดคันบักใหญ่
บ่ายสองจังขึ้นนะ กำลังม่วนกำลังว่าพื้นม่วนนี่
ไป
มันบ่แดดบ่นายก็ได้บ่
เออ
แล้วแล้วให้นี่แล้วแล้ว มาต่อให้นี่
ให้นี่ต่อให้นี่
คนเริ่มลงมา อันนี้ก็คือ
ไปดีพี่น้อง
ไปบ่มากะสั่งแปลงหัวยิงสู่ตายเว้ย งานนี่นะ เออ
มาแต่ได้มาแล้ว
เออ
อยู่สวนมะโพด
นี่
ทนอยู่นี่ก็คือคนเมื่อวานนี่ทนบ่ได้นะวานนี่นะ
อ้าวเธอปบบ่
ปบแล้ว
<laughs>
หนาวหนาวจ้ะ
ว่าอยู่มันตกก่อนตกก่อน
มันแดดนะสู้ได้
โอ้กันแดดแล้วนางสู้ได้เนาะ มันพ้นในนางบ่ไหว
แม่เอื้อยลงให้นั้น
ลองน้ำหวาน
ลงไปได้สิลง
วันผิด
ผู้5 บาทปะ
กล้านะ
ไม่จากได้หลายเนาะ
กล้านะบ่
สร้างผู้ไหนเรา
สิลกเอง
ฮ่า
ดำสิดำเอง
เราสีดำเอง
อืม
ตัวเองเราใช่อยู่ว่า เออมาได้สีดำน้ำสีดำเองเหรอลงเอง
ลงมาแล้ว
วันผิด
เอื้อยกำลังลงมา อันนี้กำลังจ่อยกันเนาะเรื่องกันเรื่อง
เขาหวานเอานั่นน่ะ
ดำแล้ว
เขาหวานแล้วแล้ว
แม่เอื้อยย่างลงมาเลย
หมูผ้าดำปีเดียวคนสีดำสาม
คือ
เป็นได้ลายเนาะเราอยากได้ลายเราก็ดำมันสาม
กระโดด กระโดดม่วนว่าแม่เอื้อยดำนาน่ะ
บอกไปคือวันนี้มาไหมมันจะแตกลายโพด
ม่วนว่าดำนา
เคยนิ่มจักเสีย
แต่กูก็ถามไอ้บอยเนี่ยว่าอยากลองบอก
มาสิไปนี่คืออันนั้น
อยากลอง
อันผู้ได้ลกกะตีสองน่ะมันหักจากสั้นดอกเจ้นั่น
แต่เขาจะได้เป็นเจ๊ไว้
ดีแต่ย้ำกลางคืน
เว้นเขาบ่มีเวลา
เออ
เว้นกับท้ายเสื่อ
โอ้
เว้นเขาบ่มีเวลาเขาขายของ
เออ
แม่เอื้อย
พี่น้องปลาลุง
ปลาลุง
ลาสำนี่
ลาสับนี่
จะว่ายังไงไปในคลิปนะ
ซื้อขนมให้กินแน่
เอาถ่ายคลิปแบบไปซื้อขนมให้กินแหน่แต่หนาวมือ
ไปกินขนมนะ
ถูกกว่าเฮา ถ้ายังบ่ได้ฮอดปีหนึ่งที่สอง อยากตายเลย
บรรยากาศดำนาวันแรกของนายายเงิงพี่น้อง มื้อนี้นางลงมือเองเลยพี่น้อง บ่ได้พักบ่ได้ผ่อน ลงมือเองเลย